ไอ้ไอ้อย่างไม่ยืด
อ่ะสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำอีกแล้วนะครับ เจอกันหลายคลิปหน่อยนะวันนี้ทั้งสองช่องนะครับ ถ้าใครดูไม่หมดก็ไปช่องคนโคกด้วยนะครับเพราะว่า คลิปเยอะมาก มาดูอีกทีมหนึ่งนะครับมาจากโพทะเลนะครับ นำทีมโดยพี่บัณฑิตนะครับ นี่ทีมงาน <laughs> งาน meeting นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่น้อยแล้วนี่ช่างหนูโดนแน่วันนี้พี่เอนะจ๊ะก็จะไม่รอด เตรียมตัวอีกหมดนะอีกหลายหมื่นนั่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปย่ามกับพี่เอกนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นแล้ว
<laughs> นี่นะครับทีมงานของพี่บัณฑิตนะครับ ไปหกนะครับ ล้อ ล้อที่ไหนช่างพี่เนี่ย ล้อล้อพี่ล้อพี่โบเหรอ
สุดทนสุดทน
โอ้น่ะล้อสุทนนะครับ ใบหก คือเป็น คือเป็นสเต็ปรถย่ำนานะครับเป็นเป็นรถย่ำนาจริงๆนะพี่เนาะไม่ใช่รถแข่งนะครับอืมรถย่ำนานะครับเราเดี๋ยวมาดูทางนี้กันบ้างนะครับ แต่ใครชนะวันนี้ได้สายพานจระเข้ลูกโลกนะครับ <coughs> มีสายพานนะเป็นรางวัลวันนี้ <coughs> เอามาสามคันเลยนะครับ ที่แรกว่าจะเอาสิบล้อมาก็ดีนะไม่เอามา <laughs> เพราะว่าทางลำบาก อืมเดี๋ยวจะมาฟังเสียงนะว่าจะโหดขนาดไหน โอ้ <laughs> ตายได้ช่างหนูวันนี้ไหนบอกจะเอาเขามาเชือดทำไมให้เขามาเชือดได้อะ ฮะ
ยอมเลยผม
<laughs> รถอู่ไหนกันพี่เนี่ย
อยู่บ้านๆครับ
เราแคมมาจากไหนครับ
แคมก็มีธนกิจแล้วก็มีเอก
อ๋อมาจากทอธนกิจ
มีเปิ้ล
มีเอกมีเปิ้ล
ครับ
โอ้โหมีแต่อู่ดังๆเท่านั้นนะ <laughs> ที่สองนะครับสยามนะผม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ล้อใบหกนะครับของสุทน พี่เอว่าไง จะจับคันไหน ฮะ <laughs> จะเก็บไว้เท่าไหร่ยังไม่ได้วิ่งเลย วันนี้ต้องการจะมาปราบหัวม่วงนะครับเพราะว่าแถวนี้ไม่มีใครปราบได้เลยใช่ไหมพี่เอ นอกจากพี่สัน <laughs> ขุบก็ โอ้ขุบขุบย่ำนาเลยนะครับ นี่ <laughs> อ๋อสุกขป่าไปแล้ว เอา <laughs> ขอขอบคุณทางสายพานจระเข้ลูกโลกนะครับ นี่นะ มามี อ่าเป็นของรางวัลนะครับสำหรับผู้ชนะนะครับ เล็กเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดเดียวเนาะพี่
ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
เอาความสัมพันธ์ล้วนๆ
อ่าเป็นมิตรความสัมพันธ์นะครับ ช่วงนี้หมดฤดูกาลย่ำนานะครับ อีกคันหนึ่ง คันนี้แรงกว่าเขา เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับผม โอ้ มีรูตรงนี้ <laughs> มีรูไว้ควงนะครับนิดนึง แรงจากโพเลนะครับ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา อ่าสนามศึกชิงสายพานนะครับผม ศึกชิงสายพานจระเข้นะครับ
ทะเลทะเลครับผม
มาไกลมาก ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย
มาร่วมสนุกกันนะครับ เอารถขึ้นยังจ๊ะ
<laughs> ฮะ
เอารถขึ้นยัง
รถเราอ่ะเราไปจอดอะไรขวางเขากันนั้นน่ะ <laughs> โอ้โห โอ้ตายแล้ว ทำไมวิ่งดีซะล่ะ โอ้ กินเรียบอย่างนี้กินเรียบเลยนะครับ <laughs> โอ้วิ่งดีมาก นี่เพียงแค่วอร์มนะครับผม โอ้โห <laughs> อย่างนี้ เปอร์เซ็นต์สูงนะครับชนะแน่นอน อ่าเนี่ยครับทาง สายพานจระเข้นะครับก็มี ของเล็กๆน้อยๆมาอ่ามอบให้ทาง ทางผู้มา คือผู้มารับชมที่สนามนะครับ นี่นะครับ
มาสนับสนุนนะครับ ร่วมสนับสนุน
โอ้มีเสื้อสวยๆนี่นะครับ
อ่านี่นะครับผมนี่ โอเคข้างหลังนะครับแล้วก็มีสีแดงด้วยเลโอเน่นะครับ
นี่เลโอเน่นะครับ <laughs> ยังไงก็ฝาก สายพานจระเข้ลูกโลกไว้ด้วยนะครับใช้ดีมากนะครับ ถือว่า
สีแดงนะครับผม
คือยังไงล่ะจากที่ประสบการณ์ที่ใช้มาจริงๆนะครับก็ ถือว่าใช้แล้วดีนะครับก็เลยอยากจะบอกต่อนะครับผม
อันที่สองนะครับ
ไม่ต้องเร่งสุดนะเร่งครึ่งเดียวพอ <laughs> ล็อกล็อกคันเร่งไว้ฮะ
ยาวๆนี่
<laughs> มันไม่ยาวครับหายาก อ่าดูคันนี้หน่อย โอ้โหแต่ละคัน วิ่งดีมาก ให้ตายเถอะ กะว่าจะเขาโอ้ยรอรอรอ กะว่าจะเอาเขามาเชือดไปไปมามาจะตัวเองโดนเชือดซะแล้ว โอ้ร่อนดีเหลือเกิน โอ้โห พี่เอต้องเปลี่ยนล้อแล้วแหละ ต้องเปลี่ยนล้อไว้กับเขาพี่สันขอยกเลิก
อะไร
พี่สันขอยกเลิก
ไม่ได้
<laughs>
เราเราเป็นคนพาเข้ามาเราต้องแข่งด้วย
โอ้ ไม่ไม่ <laughs> พี่สันก็โดนดิ <laughs> โอ้วิ่งดีเหลือเกินนะครับ โอ้โห ล่อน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  คันนี้น่าจะแรงกว่าเพื่อนนะครับ อ๋อนี่นะครับ ฮะ สายพานนะครับจระเข้ลูกโลกนะครับผมกับลีโอเน่เนาะ
แจกแจกตรงนี้นะครับ
<laughs>
ให้คนละตัว
สำหรับผู้ที่มาในร่วมงานวันนี้นะครับก็จะมี
ถอดเลยนะถอดเลยนะ
อ่านี่นะครับ
พอไหมเนี่ย
คันนี้น่าจะแรงกว่าเพื่อน
ใกล้กันไหน
โอ้ยตีกลับตีกลับ
อย่าให้ไกลกัน
อ่ะ โอ้ เสียงโหดใช่ไหม กลับบ้านไหม
โอ้ไปไหมพี่สันเราอ่ะ
เราไม่มีที่จะยืนแล้วอ่ะ
ไปบ้านลีโอเน่
อ่านี่นะครับ รับของรางวัลนี่สติ๊กเกอร์ด้วย อันนี้พี่บัณฑิตเนาะอ่าพี่บัณฑิตมาจากโพทะเลนะครับหัวหน้าทีมทีมนี้นะครับ อ่า ทีมปตทก็มานะครับวันนี้อ่าพี่เป๊กกับพี่บอยนะครับ แสงจันทร์นะครับผม <laughs> ลูกน้องช่างเปิ้ลนะครับ ในศึกควายเหล็กนะครับนี่ <laughs> หล่อมาก อ่า <laughs> น่าจะรู้จักกันดีเนาะน่าจะรู้จักอ่าทุกคนนะครับ อ่าพี่เป๊กกับพี่บอยนะครับ อาจจะดูตัวแรงตัวนี้สักครู่นะครับผม อาจจะแรงที่สุดในทีมของพี่บัณฑิตนะครับ ไปเลย ตัวท็อปนะครับผม ชุดติด แรงแน่นอน โอ้ เกียร์หนึ่งอยู่เลยนะ อ่ะลองเกียร์สอง โอ้โหไปปีดเลยนะคันนี้นี่ โอ้ อ้าว ทำอะไร หม้อกรองทำไมถึงหลุด <laughs> แล้วเราใส่หม้อกรองนะแต่ว่าคันนี้น่าจะวิ่งกว่าเขาเลยนะ อ่ะโอเคเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ